สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ ของวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 นะครับ สำหรับเมื่อเช้านี้นะครับ ผมเองก็ได้ดู YouTube เกี่ยวกับ truck camper แบบต่างๆนะครับ อย่างของเมืองนอกเขาก็มีหลายแบบนะครับ มีคันหนึ่งที่ผมดูแล้วก็ สะดุดตานะ เขาใช้ เป็น จริงๆเป็นรถเก่า เป็นรถกระบะโตโยต้า ตอนเดียวนะครับ ก็ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็น โตโยต้าฮีโร่นะ รุ่นประมาณนั้น แต่ว่าเป็นขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งก็ดูแล้วก็มีความสูง แล้วก็เป็นคานแข็ง นะครับ ก็คือเป็นรุ่นหนึ่งในตำนานเลยล่ะ นะครับ แล้วเขาก็เอามาทำตัวตู้นอนข้างหลังนะครับ ซึ่งก็มีการขยาย ออกมาจากขอบกระบะ ผมว่าไม่เกินคืบหนึ่งนะ แล้วก็ ที่มันเกิน ในส่วนของหัวเก๋งไปก็ไม่เกินคืบหนึ่งนะครับ คือเขาทำแค่นั้นเลยนะครับ แล้ว ภายในนั้นนะเขาก็ ปรับเป็นเตียงนอน ก็ได้ ถึงเวลาที่เขาไปแคมปิ้ง เขาก็เอาของใส่ ในรถนั่นแหละ ถึงเวลาก็เอาของออกมานอกรถ แล้วก็ นอนนะครับ ปรับเป็นเตียงนอนนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแล้วก็มี awning น่าจะเป็น 270 องศานะครับ อันนี้ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ข้อแรกเลยเขาคงจะไม่ต้องการให้รถสูงนะครับ เพราะว่า รถออฟโรดเองจริงๆก็มีความสูงอยู่แล้ว แล้วอีกอย่าง การใช้งานในแนวออฟโรดเนี่ย รถจะต้องไม่สูงนะครับ ทีนี้ก็ มันก็จะมีข้อดีนี่แหละครับ อย่างที่ว่าไปหนึ่งรถไม่สูง แล้วก็ดูแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงทุนมากนะครับ แต่ว่าจริงๆก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ข้อเสียเท่าที่ผมดูก็หนึ่งเลย เวลาเขาเก็บสิ่งของ เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปนอนได้ นะครับ การที่จะนอนได้เนี่ยก็คือต้อง เอาของ ลงมาจาก รถเสียก่อนนะครับ ค่อยจะปรับเป็นเตียงนอนได้ นะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็น truck bed เนี่ยใน แบบต่างๆที่ผมเห็นนะ ที่เป็นรถกระบะแต่ว่าเป็น ใส่หลังคาข้างหลังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ เป็น truck bed นี่ก็คือเขาจะทำเป็นเตียงขึ้นมานะครับทำเป็นเตียงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ เอาสิ่งของนั้นนะใส่ใต้เตียงนะครับ หรือบางทีเขาก็ทำเป็นลิ้นชักเลย นะครับทำเป็นลิ้นชักเลย แล้วก็เอาของ ใส่ในลิ้นชักตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพื้นที่ สำหรับการนอนนะครับผม จริงๆแล้ว ก็สามารถที่จะทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับ มันขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเรา รู้สึกว่ามันก็ไม่เป็นไร สามารถนอนได้แบบง่ายๆ หรือเมืองไทยเราเองผมก็เห็นนะ มี truck bed คันหนึ่ง ตอนนั้นผมไปหาด EOD นี่แหละ เขาก็ใช้รถกระบะนี่แหละ แล้วก็ใส่หลังคา นี่แหละ ไฟเบอร์นี่แหละ เสมอหัวเก๋งด้วยซ้ำนะ ผมว่า ก็เขาก็นอนในนั้นเลยนะครับ อาจจะมีเตียงเล็กๆนะครับ สัมภาระก็ เอาไว้ใต้เตียงบ้าง เอาไว้ในรถบ้าง อย่างนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เรา ถ้าเราไม่ต้องการที่จะ ใช้จ่าย เยอะนะครับผม เราก็สามารถที่จะ ทำ DIY ตามที่เราต้องการได้นะครับ หรือท่านใดมีความรู้ความสามารถเป็นช่างไม้ช่าง เหล็กช่างอะไรได้เองก็อาจจะ สามารถดัดแปลงส่วนต่างๆเหล่านี้ให้ ดูดีดูเป็นระเบียบต่อการใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูที่ผมดูคลิปอีกนะครับ ของ YouTube ก็จะมี เป็นรถเต่านะ รถเต่านี้จะเป็นรถ Volkswagen นะครับ อันนี้เป็นผู้หญิงใช้อีกต่างหากเป็นของเมืองนอกเขานะครับ ก็ เป็นรถเก่าเนาะก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการซ่อมแซมซ่อมบำรุง นะครับ แต่ว่าก็ดูก็เท่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแนว retro car นี่ก็ ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ดูเท่ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ใส่รูปเป็น rooftop เต็นท์นะครับ เป็น rooftop เต็นท์แล้วก็มี rack ข้างบนนะครับ ไว้สำหรับวางถังน้ำมัน หรือสิ่งของต่างๆ เพิ่มเติมนะครับผม อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงรูปแบบการใช้งานต่างๆนะครับ ที่มีความหลากหลายก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำเหมือนกันนะครับทำแตกต่างกันเลยก็ได้ ในฝั่งของอเมริกาก็มีรถคันใหญ่เลยนะครับ ที่ผมเห็น อีกแนวหนึ่งเขาก็เหมือนเป็น cabin อ่ะเหมือนเป็นกระท่อมขึ้นไปวางไว้บน ไอ้กระบะรุ่น F 350ที่เป็นคันใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยก็ดูเท่ดีเลยทีเดียว นะครับ ผมเองก็ชอบดีชอบอยู่นะแต่ว่าบ้านเรานี่ ไม่รู้เรื่องข้อกฎหมายเนาะว่าจะยังไงนะครับผม โอเค ทีนี้เมื่อเช้านี้ก็ยังได้ดูของ เมืองไทยเรานะครับ ผมก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อรายการ ออมซ่านะครับ ผมพอดี เพิ่ง ออกอากาศเมื่อเช้านี่แหละ ก็เห็นพอดีใน YouTube นะครับ ก็เป็น รถไฟฟ้านะครับรถกระบะไฟฟ้า เป็นรถกระบะไฟฟ้า4ประตูนะ แล้วเขาก็ไปทำ ตู้นอนข้างหลังซึ่งเป็นค่ายเดียวกันกับของเรานะค่ายทาดานี่แหละ นะครับร้านบริษัททาดานี่แหละนะครับแต่ว่าเขาทำเป็น แบบ เอาขึ้นเอาลงจากรถได้นะครับผมเขาก็จะมีตัวสำหรับ เขาเรียกอะไร คันเร่งเหรอ ตัวที่ยึดเขาจะไม่ยึดตายตัวนะครับเขาจะไม่ยึดตายตัว สามารถที่จะเอาขึ้นเอาลงได้จากรถได้ เวลาไม่ใช้งานหรือเวลาไปต่อภาษีอะไรนี้ก็ ไม่ต้องเอาใส่ตู้นะครับผม ตู้นี้ก็ เขาก็ทำดีนะครับก็มีจุดที่ เรามองเห็นรู้สึกว่าเขาจะแจ้งราคามาด้วยนะ อยู่ที่ 120,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นแบบ2ชั้น นะครับแบบ2ชั้นคล้ายๆของเรานี่แหละ แล้วก็มี terrace ด้านหน้า terrace ข้างหน้านี่ใหญ่กว่าของเรานะครับ terrace ด้านหลังก็ใหญ่กว่าของเรา terrace ข้างหลังน่าจะอยู่ที่ 1.70 เมตรเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็สามารถที่จะ เปิดได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ในราคา120,000นี่ก็ถือว่า ตัว terrace ด้านหลังนี่มีขนาดใหญ่กว่าของเรา กับ terrace ด้านหน้านะครับกับในส่วนชั้นล่าง ก็ มีส่วนพื้น ที่เพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่าเนื่องจากรถคันนี้มันต้อง slide in เอาขึ้นเอาลงได้นะครับ แล้วก็ ความรู้สึกของผู้ใช้งานเขา ก็บอกว่าที่เขาเลือกแบบนี้นะครับก็เพราะว่า มันน้ำหนัก มันไม่หนักมากเพราะว่ามันประมาณ250กิโลเนาะ ก็ไม่หนักมากจนเกินไปอันนี้ข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองเรื่องของวัสดุ ที่นำมาใช้นะครับก็เป็นวัสดุคล้ายๆกันกับของเรานี่แหละครับสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับวัสดุที่นำมาใช้นี่ก็ เขาบอกว่ามีความ แข็งแรงตลอด อายุการใช้งานว่างั้นนะครับจริงๆเราเองก็ ที่ใช้มาเกือบ2 ปีนี้ก็ยังไม่ได้ไปเข้าร้านอะไรนะก็คือพร้อมใช้งานตลอดก็เรื่องความแข็งแรงนี่ก็ได้อยู่นะครับผม แล้วก็มีประเด็นที่เขา พูดถึง เอาที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า มันแตกต่างจากของเรา ไปก็แล้วกันเนาะอย่างเช่น การเปิดประตู ชั้นล่างนะครับของเราจะเปิดแบบตู้กับข้าว ใช่ไหมครับแต่ไอตัวของเขาเนี่ย เขาจะเปิดขึ้นด้านบนนะครับเปิดขึ้นด้านบน เปิดขึ้นด้านบนนี่ จะมีข้อดี ก็ไม่เกะกะด้านข้าง ผมว่าก็มีข้อดีเหมือนกัน เนาะก็ไม่เกะกะด้านข้าง อีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่าเรามีผู้โดยสารเนาะ เราสามารถเปิดขึ้น ข้างบนค้างไว้ได้เลยนะครับโดยที่เราปิดฝาท้ายกระบะอันนี้ผมคิดว่างั้นนะในมุมมองของผมนะ ทีนี้ ซึ่งแต่ละแบบก็คงจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ทีนี้ ในส่วนของด้านล่างก่อนนะครับ ผมสังเกตว่าเขาจะทำหน้าต่างสองข้างเนี่ย ให้เปิดขึ้นไปด้านบน ให้เปิดขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วอาจจะมีชั้นเล็กๆไหมผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ตัวนี้แต่ว่าการลักษณะการเปิดหน้าต่าง เปิดขึ้น ด้านบนนะครับซึ่งของเราจะเปิดลงมาข้างล่างกลายเป็นเชลฟ์ อันนี้คือจุดที่แตกต่างกัน นะครับคือจุดที่แตกต่างกันอยู่โอเค แล้วก็ภายในชั้นล่างนะครับเนื่องจากมันเป็นตู้สไลด์อิน เขาจึงทำ เหมือนกับว่า เลื่อนเข้าไปให้มันไม่ติดซุ้มล้อนะ มันก็จะกลายเป็น จุดเก็บของได้ด้วยหรือก็ เป็นจุดที่เราสามารถที่จะนั่งได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีก็เป็นที่นั่งที่เก็บของได้ด้วย หรือ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอาขึ้นเอาลงรถได้นะครับไม่ต้องแจ้งลงเล่มนี้เขาก็บอกอยู่ว่า ถ้าแจ้งลงเล่มเนี่ยก็ต้องเอาใส่รถตลอดนะครับอันนี้ก็ จริงอย่างที่เขาว่าเพราะรถเรานี้มีการแจ้งลงเล่มนะครับผม อันนี้คือส่วนของด้านล่าง ที่เราเห็นนะครับมีความแปลกแตกต่างออกไป จากในแบบของเรานะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า ผมเห็นมุ้งไนล่อนไหมอันนี้ผมไม่เห็น ยังไม่เห็น ยังไม่แน่ใจนะครับอันนี้คือในส่วนของข้างล่าง แต่ข้างล่างแบบสไลด์อินอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันจะมี น้ำหนักเข้ามานะครับ ครับก็จะมีน้ำหนักเพิ่มเติมเข้ามา เป็นส่วนนี้ส่วนพื้นนี่แหละนะครับผมคิดว่าก็คงจะมีน้ำหนักเพิ่มเข้ามาส่วนนี้แต่ของเราเอง ในส่วนที่เราเป็นรถตอนเดียวเนาะขนาดของเราก็จะใหญ่กว่านะครับเพราะว่าหนึ่งเราจะไม่มีตัว สไลด์อินคือเขาก็จะวางอยู่บนขอบกระบะเลยนะครับ เราก็จะประหยัดเรื่องน้ำหนักส่วนพื้น ตัวนี้ไปได้นะครับแล้วก็แต่ว่าถึงอย่างไรก็ดี ตู้เราเนื่องจากเราเป็นรถตอนเดียวตู้เราก็จะยาวไปเลยนะครับ จนสุด ขอบกระบะเลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่า อย่างของเราเนี่ย พี่ธาดาเขาจะใช้แผ่นหนังสีดำติดทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันดู สวยงามเนาะเพราะว่าตู้นี้ตู้ของเราเป็นตู้มือสองเนาะ เขาใช้แผ่นหนังปิดทับแต่ว่าตู้ใหม่นั่นนะรู้สึกว่าเขาจะทำสี พ่นสีเทาให้มันเข้ากับตัวสีรถ นะครับอันนี้ในส่วนของข้างล่างนะครับ ในส่วนของข้างบน สิ่งที่เราเห็น แตกต่างไปจากของเรานะครับอันดับแรก ตรง terrace ด้านหลังอ่ะเขาบอกว่ามีขนาด 1.70 เมตร ตัวนี้จะมีขนาดที่ยาวกว่าของเรา ของเราจะอยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับอันนี้ ข้อแตกต่างจุดแรกจุดที่สอง ก็คือตรง ราวระเบียงนะครับ ราวระเบียงเนี่ยในรุ่นหลังๆมาเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ปรับเป็นที่วางของได้ด้วยนะครับอันนี้เขา ออกแบบมาใหม่ซึ่งตัวใหม่ของเขานะมีแต่ของเราไม่มีนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าการที่ปรับออกมาเป็น ให้วางของได้นี่สามารถนั่งได้ด้วยไหมไม่แน่ใจเนาะ เพราะผมเองก็น้ำหนักเยอะไม่แน่ใจเรื่องนี้ นะครับ อาจจะนั่งได้มั้งไม่แน่ใจ นะครับแล้วก็ในส่วนของบันได ขึ้นนะครับบันไดขึ้นเนี่ย ยังมีลักษณะคล้ายของเดิมแต่จุดที่แตกต่างคือ แป้นเหยียบของบันไดอ่ะ อันนี้เขาทำดีขึ้น ก็คือ จะเป็น คือมันจะมีพื้นที่ให้เราเหยียบมากขึ้นนะครับ อันนี้มันจะดีสำหรับคน มีน้ำหนักตัวเยอะอย่างผมอย่างนี้นะ80 กว่ากิโล83 84 กิโลมันจะทำให้ไม่เจ็บเท้าอันนี้ก็เคยมีคน คอมเมนต์ถามเราอยู่ว่าทำไมใส่รองเท้าขึ้นไป <laughs> ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเราเหยียบขั้นเนี่ยมันบางทีมันเจ็บเท้าเนาะเราก็เลยใส่รองเท้าขึ้นไปแค่นั้นแต่อันนี้แบบใหม่ก็ทำดีนะครับอันนี้ในส่วนของ terrace นะครับก็มีส่วน แตกต่างกันประมาณนี้ข้อดีของ1.70 เมตรนี่ผมว่ามันก็นอนได้สุดตัวนะครับอย่างผม สูง1.65 เมตรเนี่ยถ้าเป็นแบบของเรา1.50 เมตรเนี่ยมันไม่สุดขานะขามันจะโผล่ออกไป อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้า1.70 เมตรมันก็นอนได้สุดขา แต่ว่ามันก็จะเพิ่มเรื่องน้ำหนักเพิ่มเรื่องขนาดเข้ามาก็ไม่เป็นไร นิดหน่อยนะครับ ทีนี้ในตัวห้องนอน ผมว่าใกล้เคียงกันนะห้องนอนผมว่าใกล้เคียงกันแต่ขออภัยจริงๆผมลืมดู ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่า ไม่ต่ำกว่า5ฟุตหรอก ไม่ต่ำกว่า5ฟุต นะครับ แล้วก็ จุดที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือประตูทางเข้าห้องนอนชั้น2เนี่ย เขาบอกว่าสามารถที่จะล็อก ได้ด้วยนะครับ ล็อกจากภายในได้ด้วยนี่แตกต่างจากของเรา ของเรานี่ไม่สามารถล็อกได้นะครับผมไม่สามารถล็อกได้ แต่ว่า อันนี้ทั้งประตูทั้งหน้าต่างนะครับ มีความแตกต่างจากแบบของเราแบบของเราเนี่ยมันจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็มีเป็นรางมุ้งลวดราง ที่เป็น อะคริลิกเนี่ยนะครับผมมันจะเลื่อนอย่างนี้นะมันจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ของเรานะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตดู ของเขาเนี่ย หน้าต่างเนี่ย มันจะเปิดขึ้นไปข้างบน ข้อดีของการเปิดขึ้นไปข้างบนนะ หนึ่งมันสามารถที่จะบังแดดบังฝนได้อันนี้เป็นข้อดี ของแบบนี้แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาทำมุ้งไนล่อนเสริมไหมน่าจะมีอยู่มั้ง อันนี้ก็น่าจะ มันไม่น่าจะเลื่อนมาได้นะครับ น่าจะเป็นคนละแบบน่าจะเป็นคนละแบบแต่ว่ามุ้งลวดนี่ก็สำคัญนะเขาอาจจะมีวิธีการ ของเขาอยู่อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเนาะว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ เพราะว่าอย่างของเราเนี่ยมันเลื่อนซ้ายขวาปั๊บ แล้วมัน ไม่มีกันสาด เวลาที่ กันแดดกันฝนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหาในส่วนนี้อยู่นะครับแต่ว่าแบบใหม่นี้น่าจะโอเค นะครับก็แก้ปัญหาได้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทีนี้มา terrace ด้านหน้า terrace ด้านหน้าก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงพอสมควร ก็น่าจะออกไปยืนได้นะครับเห็นเขาบอกว่า เขาจะเอาวางแอร์ว่างั้นนะครับเขาจะวางแอร์ นะครับส่วนถังน้ำปั๊มน้ำเขาจะเอาไว้ภายในรถ ด้านหลังรถเพื่อเรื่องของการน้ำหนักว่างั้นอันนี้ก็ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะเรื่องการวางแอร์นี่จะเป็นแอร์แบบไหน เขาจะหมายถึงแอร์เคลื่อนที่หรือแอร์24 โวลต์ หรือยังไงผมไม่แน่ใจนะครับแต่เห็นเขาบอกว่า เขาจะวางแอร์นั่นแหละนะครับเขาจะติดตั้งแบบไหนนี่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็รายงานให้ทราบนะครับ ราคาเขาก็ว่า 120,000 บาทนะครับอันนี้ที่เขา แจ้งมาในรายการนะครับแต่ว่า อย่างตู้ของเราเนี่ยมันเป็นตู้มือสอง renovate เราก็ซื้อมาจากพี่ธดาในราคา 89,000 บาท เนื่องจากของเราเป็นตู้มือสองเนาะก็ จะได้ราคาที่ ต่ำลงมานะครับ แล้วอีกอย่างเราก็ได้ที่ผมคิดว่าเราได้ในส่วนเพิ่มเติมจาก ของเขานะ ก็คือ1เราได้ awning ซ้ายขวานะครับ แบบ DIY จากจอโปรเจคเตอร์ นะครับ อันนี้อันหนึ่งที่เราได้ อันที่สอง เราได้ถังน้ำปั๊มน้ำนะครับ ที่พี่ธาดาทำให้ อันที่สาม เราได้ แอร์ มุ้งกับโต๊ะเล็กๆ ที่ทำจากสแตนเลสอลูมิเนียมสำหรับตั้งแอร์นี่แหละ นี่คือส่วนที่เราได้มาเพิ่มเติม นะครับจาก ถ้าเทียบกับของเขานะ ของเขาได้อาจจะได้เฉพาะตัวตู้120,000เพราะมันเป็นของใหม่เนาะของใหม่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมประเด็นอื่นๆนะครับ นอกจากเรื่องของการ ไปท่องเที่ยวแคมปิ้งพักผ่อนแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ ดูฟัง YouTube นี่แหละ เรื่องเกี่ยวกับการ ปรับความคิดการ ปรับตัวนะครับ เห็นเขาก็บอกว่า บางที เราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับ เหตุการณ์ที่มันอาจจะไม่ได้เตรียมการไว้นะครับผม ไม่ว่าจะเรื่องการเจ็บป่วย เรื่องการเงิน หรือสุขภาพหรือชีวิตอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ นะครับ หมายถึงว่า พูดง่ายๆว่าในกรณีที่มันจะเกิด อุบัติเหตุทางชีวิตโดยรูปแบบต่างๆนี่แหละครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะแต่ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แน่นอนเราเองก็ อย่างเมื่อเช้านี้เราก็ไม่คิดว่าจะเกิดนะ อย่าง รถที่ว่าขับไปแล้วมีกลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยเมื่อเช้านี่นะ จนตอนนี้ก็เรียกช่าง แต่ว่าไม่ใช่รถคันนี้นะครับ เป็นรถคันเก่าที่กำลังใช้อยู่ อันนี้เพียงแค่เล่าให้ฟังว่า มันจะมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิด ได้อยู่เสมอนี่แหละ ผมว่านะ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเรื่องความเข้าใจ ในการใช้ชีวิตหรือการเตรียม สิ่งที่สำรองฉุกเฉินเอาไว้นี่ ผมว่าก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ หรือ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ผมก็ เรียกช่างไปดูเลย แทนที่ว่าเราจะ รอให้เราว่างหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องนะครับ ก็ พยายามแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้เร็วที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นแค่กลิ่นนะ แล้วมันจะค่อยๆลดลงไปแล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเพื่อความสบายใจ นะครับ ก็ให้ช่างใหญ่เข้าไปดูให้นะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการ ใช้ชีวิตอื่นๆนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง นะครับ ก็ชื่นชมหลายๆท่านที่เขา มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะครับก็ชื่นชม เราเองก็พยายามจะปรับตัว ทำให้ดีที่สุดแหละ ในแบบของเรานะครับ ก็เห็นคนอื่นเขาทำเราก็อยากจะทำบ้างอะไรอย่างนี้นะ <laughs> แต่ก็ต้องประเมินตัวเองนะครับ เอาเท่าที่ทำได้ที่ไม่ เหนื่อยจนเกินไป นะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณนั้น นะครับส่วนประเด็นอื่นๆนะครับการใช้ชีวิต ก็ ช่วงระยะเวลานี้ก็ ยังใช้ชีวิตแบบ work life balance อยู่นะครับ เพราะว่าหลักการนี้ ก็แล้วแต่นะครับบางคนบางท่านอาจจะ ปรับไป แล้วแต่สำหรับบางคนอาจจะว่ามันไม่มีจริงก็ได้นะ work life balance <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อนข้างจะหลากหลาย แนวความคิดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณที่กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ